ผมดูปุ๊บ ผมรู้สึกได้เลยว่าเป็นบล็อกเดียวกันกับเจ้าทรัมป์เลย
ครับ
ไปไปแดดไหมครับสักหน่อยนึงอ่า
ตรงนี้ก็ได้ครับ
ครับผม ป้าด ลักษณะคล้ายๆกับเจ้าทรัมป์เลย
ใช่ครับ
เหมือนที่เสี่ยต่อบอก
ตอนนี้เลี้ยงคู่กันมาตั้งแต่เด็กเลย
ครับ ครับ
ตอนนี้จะเป็นลูกลุงเพชร กับแม่บัวตองตอนนี้สองปีสิบเดือนครับ ตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ออกคลิปสักที นะฮะ
โอ้ขอบคุณมากครับบ่าวเกษตร
อันนี้ก็เป็นวันแรก <laughs> แม่บัวตองก็มีความสูงหนึ่งร้อย
อืม
ห้าสิบแปด
อืมอืมอืม
ครับ สมัยก่อนที่ที่เจ้าของเก่าที่เขาเขาเลี้ยงอยู่เขาก็ประกวดมาก็
ครับ ครับ
แม่เขาก็เจ็ดแปดสนามละ
ครับ
ได้แชมป์แม่พันธุ์
อ่าโซนนี้ครับเป็นอีกโซนหนึ่งของนินลนีย์ฟาร์มนะครับผมก็ยังไม่เคยได้ขึ้นมา
ครับ
นะถือว่าเป็น exclusive มากเลยวันนี้ เสี่ยต่อพาบ่าวเกษตรเดิน
ส่วนนี้จะเป็นแม่พันธุ์
นะครับเป็นโซนแม่พันธุ์อากาศดีมากที่นี่ผมอิจฉา ควายมากนะผมบอกเลยครับอยู่ที่เขาใหญ่เนี่ยสูดโอโซนตลอด
ครับ
นะฮะตลอดทั้งปีเลย
อันนี้ก็โอโซนระดับแปดของโลก
นะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่เขาใหญ่
นี่ครับเป็นควายที่สุขภาพจิตดีมาก ครับ อันนี้จะเป็น คอกของแม่พันธุ์นะครับแล้วก็ทยอยที่จะคลอดลูกออกมา
อันนี้ก็จะเป็นลูกเจ้าเก้าล้านพ่อดำแม่ดำแต่ออกเผือก
เรา อ๋อเหรอครับ
เนี่ย ตัวเมียด้วย
<laughs> ปกติเราก็ยังปล่อยควายลงไป แช่น้ำอยู่ปกติเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ปล่อยเช้าเย็นครับ
เช้าเย็นเลย
ทุกตัวครับปล่อยเช้าเย็นทุกตัว
อืมให้เขาได้พักผ่อนนะครับ
ครับ แล้วก็อยู่คอกคอกดินจะสมบูรณ์กว่า
ครับพวก
ควายก็จะเน้น เช้านอนน้ำหกโมงปล่อยแปลงแล้วก็เก้าโมงเข้าคอก
อืมพวกกีบพวกเล็บด้วยเนาะอืมดีกว่า
ช่วงเย็น ใช่ครับช่วงเย็นก็จะ บ่ายสามโมงเย็นถึงหกโมงเย็น
ครับ
ครับจะปล่อยเช้าเย็น
อืม
ร่างกายเขาจะได้แข็งแรงแล้วก็ไปนอนน้ำนอนอะไรต่างๆแล้วคอกก็จะ ไม่ค่อยสกปรก
ครับ
ค่ะเขาก็จะไปขี้
โอ้นี่ล้อมรอบเลยนะครับเนี่ยถึงตัวตัวนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งปิดท้ายนะครับเป็นคลิปที่ exclusive มากนะครับผมเสี่ยต่อบอกว่าโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูพ่อพันธุ์ดาวรุ่งอีกตัวหนึ่งนะครับที่หลายๆคนนะครับหลายๆ ท่านอาจจะยังไม่ทราบยังไม่รู้จักโอ้โห ผมดูปุ๊บ ผมรู้สึกได้เลยว่าเป็นบล็อกเดียวกันกับเจ้าทรัมป์เลย
ครับ
รูปร่างหน้าตาแต่ว่าต่างกันคือแค่สีนะครับสีเขาจะเป็นสีดำนะครับเป็นควายพ่อพันธุ์นะครับดาวรุ่งนะฮะเนี่ยดาวรุ่งนะฮะ หล่อหล่อมากอ้าวเสี่ยต่อออกมาได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ตรงไหนดีครับผม
เอา
อ่า ไปไปแดดไหมครับสักหน่อยนึงอ่า
ตรงนี้ก็ได้ครับ
ครับผม ป้าด อ่ะตัวนี้รู้สึกว่าจะกระฉับกระเฉงมาก เดินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับพ่อพันธุ์ นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่เสี่ยต่อนะครับอยากจะแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรได้รู้จักนะครับคือ นะเดี๋ยวเราไปคุยกันกับเสี่ยต่อนะครับ ปาด ลักษณะคล้ายๆกับเจ้าทรัมป์เลย
ใช่ครับ
เหมือนที่เสี่ยต่อบอกนะ
ตอนนี้เลี้ยงคู่กันมาตั้งแต่เด็กเลย
ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูนะครับ หล่อหล่อมาก นะครับ อ่าเสี่ยต่อผมถามหน่อยครับว่าทำไมเราต้องให้พ่อพันธุ์มาอยู่ตรงนี้ห่างจากกันหรือยังไงครับมัน
ต้องต้องแยกห่างจากกันครับ
หรือครับ
ครับก็แบ่งแบ่งโซนเลี้ยงก็คือทำแปลงล็อกไว้
เขา กลิ่นเข้าถึงกันไหมเสี่ยต่อว่า
ก็ถึงครับควายในกลิ่นถึงกัน
อื
แล้วก็ยัง
ม
ตัวที่เป็นสัตว์แม่พันธุ์เนี่ยกลิ่นจะจะจะถึงสำหรับตัวผู้
อืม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 
แล้วก็ไว้คุมโซนข้างบน
ครับ
ครับ
ครับอ่าโอเคเสี่ยต่อครับที่อยู่ข้างหน้าตัวนี้แนะนำให้พี่น้องเกษตรกรรู้จักหน่อยครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อจอนนี่นะครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นลูกลุงเพชร กับแม่บัวตอง ตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ออกคลิปสักที นะฮะ
โอ้ขอบคุณมากครับบ่าวเกษตร
อันนี้ก็เป็นวันแรก <laughs> ตอนนี้ผลงานก็เริ่มมีมีออกมาแล้วก็น้ำเชื้อก็รีดไว้แล้ว
ครับ
นะฮะเทสเทสเรื่อย
เป็นลูกของลุงเพชรเลยใช่ไหมครับ
ๆใช่ครับเป็นลูกของลุงเพชรครับกับแม่บัวตอง
แม่บัวตองอืม
แม่บัวตองก็มีความสูงร้อย ห้าสิบแปด
อืมอืมอืม
ครับ สมัยก่อนที่เจ้าของเก่าที่เขาเขาเลี้ยงอยู่เขาก็ประกวดมาก็
ครับ ครับ
แม่เขาก็เจ็ดแปดสนามละ
ครับ
ได้แชมป์แม่พันธุ์
อืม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 ตอนนี้
นะครับ
เจ้าจอนนี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้สองปีสิบเดือนครับ
สองปีสิบเดือน
ใช่ครับ
นะครับ อืมผมมองว่าควายตัวนี้นะครับจอนนี่เขาจะเป็นควายที่รูปหล่อแล้วก็มีความ smooth มากสังเกตนะครับเห็นไหมฮะ
ใช่ครับ
มีแข้งขามีอะไรต่างๆ
ตัวนี้ก็ แม่ก็จะเป็นสายเพชรอุดร สายเพชรอุดรมาบวกกับสายโครงสร้าง
โอ้โหเหมือนเขารู้เคยออกงานประกวดอะไรไหมครับนี่เคยไปไหมครับ
ครับ อ่าตอนนั้นประกวดที่หนองบัวปีที่แล้ว
ครับ
ได้ที่สองครับตัวนี้
ได้ที่สองใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็ประกวดที่ ที่สกลปีปีที่แล้วนะปีก่อนนู้นนะ
อืม
ครับก็ได้ได้ที่ห้า
อืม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 ในในกลุ่มเขา
ครับ ก็ออกสนามสองรอบตอนนี้ไม่ค่อยได้ออก
อืมเขาเขาจัดสรีระดีมาก
สมัยก่อนซื้อมาก็อยากได้สายโครงสร้างบวกกับสายเจ้าเนื้อหน่อย
โอ้ไม่ต้องห่วงเลยครับผมฟังพ่อฟังแม่แล้วก็
อ่า ใช่ครับ
สุดๆเลยครับตัวนี้เพราะว่าตัวนี้คือเขายังเป็นเด็กน้อยอยู่นะครับพี่น้องเกษตรกรถ้าดู
ใช่ยังเด็กอยู่
นะฮะ
ก็ฟันคู่หนึ่งครับตัวนี้
แต่ผมรู้สึกได้นะผมบอกงี้เลยว่าเขาค่อนข้างจะเจ้าเนื้อเนาะเสี่ยต่อเนาะตัวนี้แล้วเมื่อเทียบกับเจ้าคิงคองซึ่งเป็นเด็กน้อย
ครับ เจ้าเนื้อฮะ ครับ
แต่เจ้าคิงคองเนี่ยเขาสูง
เขาสูง
แล้วก็ยังผอมอยู่ยังไม่เต็ม
ใช่ครับ
แต่ตัวนี้เขามีความเป็นเจ้าเนื้อแล้วนะครับ
เจ้าเนื้อฮะ
จะเกือบสามปีอะเนาะ
ครับใช่ครับ
สองปีสิบเดือนนะครับผมเสี่ยต่อครับตัวนี้เจ้าจอนนี่มีผลงานหรือยังครับผม
ก็ตอนนี้ผลงานเริ่มออกมาแล้วฮะหนึ่งตัว
อ๋อเราเราเพิ่งผสมที่ฟาร์มเราเอง
ใช่ครับผสมไว้สิบกว่าแม่ ตอนนี้ผลงานเริ่มออกแล้ว
อืมทยอย ครับ
ตัวแรกก็เอาไว้ปรับไว้ปรับโครงสร้างอีกที่ที่ขาดเนื้อ
ครับ แล้วก็
อันนี้ก็จะได้ ทั้งสายเพชรอุดรด้วยสายอุทัยด้วย
โอ้โหเอาเอาเอาทั้งสองเหล่าเลย <laughs> ศูนย์รวมเลยทุกอย่างเลย
ใช่ครับ ก็เอามาลองนะฮะไว้ไว้บีดดู
อืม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  ผมบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้เสี่ยต่อยังไม่เปิดเผยที่ไหนเลยนะครับนี่ <laughs> บ่าวเกษตรเปิดซิงเลยครับผมเนี่ยเป็นคลิปแรกเลยผมได้ยินปุ๊บเอ๊ะเจ้าจอนนี่คือใครอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็ติดตามใน Facebook ของเสี่ยต่ออยู่
ครับก็เอาไว้ปรับก็คือวันข้างหน้ามันก็
ครับ
มันจะต้อง
อืม
ปรับความสวยไม่ว่าจะเป็นปรับท้ายไม่ว่าจะเป็นปรับหน้าเขา หรือจะเป็นแข้งเป็นขาลำตัวให้มันมีเนื้อ
อืม
ให้มันมีความสวยด้วยใหญ่ด้วยสวยด้วย
ครับ ครับ
ให้มันครบส่วนนะครับ
โอ้ ตัวตัวเนี้ยผมผมจะมองถึงถึงลักษณะของควายไทยที่ผมมองนะเสี่ยต่อผมผมคิดเฉยๆนะ
ครับ
ตัวนี้มันอาจจะไม่สูงมาก
ครับ
เหมือนเจ้าไม้
ใช่ครับ
หรือว่าเจ้าคิงคองแต่ผมมองว่าเขา
ใช่
smooth มาก
ใช่ครับ
อ่าการ smooth
ตัวนี้ก็มีความสูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ
อืมอืมอืมครับซึ่งเราก็พี่น้องเกษตรกรรู้อยู่นะว่าควายบางตัวมันจะไม่จำเป็นต้องสูงหรอกแต่ว่าเขาสมส่วนและเขา
ครับ
smooth และเขาให้ลูกถ่ายทอดลูกดีมาก
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวต้องติดตาม
เพราะว่าวันข้างหน้ามันก็อาจจะมีการพัฒนาที่ที่นอกจากควายงามแล้วมันก็จะต้องมีมีควายเนื้อด้วย ที่จะพัฒนาให้มัน
ครับ
อาจจะไม่ต้องสูงมาก
ครับ
แต่แม่อย่างแม่ตัวผู้ต่างๆก็ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ ในระยะเวลาคือไม่เกินสองปีสามปี
ครับ
วันข้างหน้าอาจจะไปเป็นเนื้อด้วย
อืม
ถ้าสมมุติว่ามันก็ต้องไปควบคู่กันทั้งงามด้วยทั้งเนื้อด้วย
ครับ
ก็มีมีรายได้ทั้งทั้งสองอย่างหนุนกันไป
อืมอืม
ก็ผมก็เลยวางไว้ว่าเอ้ยวันข้างหน้ามันต้อง เอาไปปรับแม่พันธุ์ที่ให้มันเป็นเนื้อด้วยสำหรับตรงนี้
ตัวนี้เพื่อนได้ทดสอบน้ำเชื้อหรือยังครับ
ก็ทดสอบเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้มีน้ำเชื้อจำหน่าย
ผ่านฉลุยละ
ครับผ่านหมดแล้ว
อ๋อครับ
แต่ว่าใบผสมผมยังไม่ได้ทำตัวนี้
อ๋อ น้ำเชื้อเขาแพงไหมครับผม
<laughs> ก็ชุดละห้าพันเหมือนกันครับตัวนี้ก็เป็นลูกลุงเพชร
ชุดละห้าพันเหมือนกันนะครับ ครับเป็นราคามาตรฐานของนิลนีนะครับผม
เหมือนกัน ใช่ครับ
อ่ะสุดยอดแล้วครับผมคลิปนี้นะครับถือว่าเป็นการเปิดตัวเจ้าจอนนี่ลูกที่ได้มาเป็นไงบ้างเสี่ยต่อ
ก็ มาดีครับแข้งขาใหญ่ดี
อืมอืมอืม
ลำตัวหลังตรงดีเพิ่งคลอดได้ สามสี่ วันเนี่ย
อ่ะโอเคครับโอเคครับเสี่ยต่อครับปิดคลิปผมให้หน่อยครับฝากช่องทางการติดตาม
ตัวหนึ่ง ครับก็ฝากช่องทางติดตามก็คือนิลนีนะครับนิลนีฟาร์มนะครับหรือ
ครับผม
อาจจะเป็นช่องทาง Facebook ส่วนตัวก็จักรพงศ์นะครับกระเบากลางนะฮะ ก็สามารถเข้าไป ชมไปติดตามได้ฮะผมอัพรูปให้ตลอดนะครับลงลงให้ตลอดแล้วก็ฝากพี่น้องที่เข้ามาศึกษาเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่ฟาร์มเปิดเปิดทุกวันครับ
ครับ ติดตามนะฮะน่าติดตามมากตัวนี้นะฮะสุดหล่อของเสี่ยต่ออีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับอายุยังไม่เยอะครับก็สองปีสิบเดือนเอง
อืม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 ครับ โอเคนะครับวันนี้ก็คงน่าจะปิดคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณเสี่ยต่อนะครับที่ต้อนรับบ่าวเกษตรด้วยไมตรีจิตทุกครั้งเลยครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณที่ตามรับชมคลิปนี้นะครับจากนินฟาร์มก็ควายงามเขาใหญ่ขอบคุณครับอ่ะขอบคุณครับเสี่ยต่อครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ
เจ้าจอนนี่นะครับฝากติดตามนะตัวนี้ครับ ผมก็ว่าอายุทำไมไม่มีใบผสมนะเสี่ยต่อยังไม่ทำใบผสมนะครับ นะแต่เขา สุดๆครับที่นินลนีย์ฟาร์มเนี่ยผมอยู่ได้เป็นสัปดาห์เลยผมบอกงี้เลย ครับมีความสุขครับถ้าได้อยู่ตรงนี้ผมพูดคุยกับนักศึกษาฝึกงานที่มาจากมราชภัฏอุบลราชธานีนะฮะเขาบอกว่าเขามีความสุขมากเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เขาก็จะกลับแล้วแสดงว่าเสี่ยต่อดูแลน้องดีมากเลย นะครับ <laughs> ครับหายแล้วครับผมขอบคุณการรับชมคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ